ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือว่าใครก็ได้ที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้อันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ไป ได้ไปซื้อครีมมาครีมหนึ่งนะคะ ก็เราก็วัดใจอะเนาะซื้อมาเพราะครีมเนี่ย ไม่มีดูเหมือนจะ ไม่มีคุณภาพ เราก็เลยซื้อมา หมายความว่าซื้อมาลองดูว่ามันมีสารต้องห้ามมันหรือเปล่านะคะ ก็ปรากฏว่าการตรวจสอบของครีมนะคะ เราตรวจสอบได้ง่ายๆเลยนะคะ ว่ามันจะมีสารต้องห้ามในครีมหรือเปล่านะคะ เช่นสารประหลอดหรือสารไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งจะทำให้หน้าเราพัง หรือว่าบางคนอาจจะแพ้หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ก็ หลังจากที่ทำการทดสอบแต่เผอิญว่าครีมเนี่ยนะคะ เอาไปคืนเขาแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่ามันไม่ผ่านอย.ฉะนั้นเนี่ย เราก็อย่าทำตัวเป็นผู้บริโภคที่ทำให้เขาหลอกง่ายๆนะคะ เพราะเราแบบไม่ได้กินหญ้าเนาะ ก็ แม่ค้าพูดอะไรเราก็เชื่อหมดว่าครีมหน้าใสขาวเด้งแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องจริง ของนี้มันต้องใช้เวลานะคะ หลังจากการทดสอบของครีมตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมสีเขียวๆนะคะ มีกลิ่นยาๆหน่อยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเนี่ยดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไม่มีวันที่วันผลิตชัดเจนนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ คือไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ามันปลอดภัยนะคะ สารก็การ ingredient ต่างๆ มันก็ไม่ชัดเจนนะคะ ว่ามีอะไรผสมบ้างนะคะ หลังจากที่ทดสอบไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าได้ผลดังนี้ค่ะ ก็ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ การ ทดลองการทดสอบนะคะว่าครีมไหนที่เป็นครีมที่มีส่วนผสมของสารที่ทำให้หน้าเราพังนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยก็คือนี่นะคะ ก็เป็น ผงซักฟอกนะคะ ซึ่งมันที่มันเป็นเบสนะคะ ก็ละลายกับน้ำเข้มข้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ cotton bud เอ้ย <laughs> ไม้เปล่า ไม้ cotton bud เปล่านะคะ แล้วก็จุ้มครีม เอ้ย จิ้มครีมเข้าไปนะคะ แล้วก็แช่ไว้ ในผงซักฟอกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วขึ้นมาวางไว้นะคะ ถ้าครีม ที่มีส่วนผสมของสาร พวกสารที่ทำให้พวกสารประหลอดหรือสาร ไฮโดรคาวิโนนต่างๆนะคะ จะขึ้นเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกบอกเลยนะคะว่ามันขึ้นเป็นน้ำตาลอ่อนมาก พอยิ่งผ่านไปมันยิ่งหน้าดำ เอ้ยไม่ใช่ ยิ่งดำขึ้นค่ะ แล้วดูสิคะว่าหน้าเราบอบบาง เป็นส่วนที่บอบบางใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรามีสารพวกนี้เข้าไปบนหน้ามากๆ ใช่ค่ะ ใช้ตอนแรกเนี่ยมันขาวนะคะ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย หน้าก็จะเกิดฝ้า เกิดเขาเรียกว่าหน้าเยินนะคะ หน้าพัง หน้าเยิน หน้ามีโดนแดดไม่ได้เลย หน้าจะแสบร้อนคันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันตรายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 2 วันเต็มๆ ได้ผลนี้ค่ะ ดำมาก ดำมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็เราก็ไม่หยุดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้มีครีมที่ใช้อยู่ตัวหนึ่งเป็นเซตหนึ่งนะคะ ที่โด่งดังมากเลยก็คือครีมโสมสาหร่ายนะคะ ที่มีโสมสาหร่าย มีโสม มีสาหร่าย แล้วก็มีครีมกันแดดใช่ไหมคะ จะเป็นเซตส่วนมากเนี่ยผู้หญิงจะชอบใช้ครีมนี้เพราะมันเห็นผลไวนะคะ เราก็ได้ทำการทดลองเหมือนกัน เราไม่เชื่ออะไรง่ายๆ อย่าลืมนะคะ เราไม่เชื่ออะไรง่าย เราเสียตังค์ เราเป็นผู้บริโภค เราอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ก็คือเราก็เอาไปทำการทดสอบ ทั้งอันนี้เป็นครีมกันแดดนะ อันนี้ทำการทดสอบแล้วผลปรากฏก็คือไม่ขึ้นสีน้ำตาลนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 วันเหมือนกัน อันนี้โสมสาหร่ายนะคะ อันนี้ไม่บอกยี่ห้อนะคะว่ายี่ห้อไหนก็ลองทดสอบกันดูนะคะ ก็ไม่ขึ้น เรียกว่าง่ายๆว่าไม่ขึ้นสารต้องห้ามนะคะ ค่ะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วได้อย.มา ก็คืออันนี้คือเขาบอกว่ามีอย.อยู่แล้วนะคะ ก็ตรวจสอบได้ ก็เราแค่เอาสารมาตรวจสอบเฉยๆว่าเราแพ้หรือเปล่า หรือว่ามันมีสารที่อะไรหลุดรอดมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะทำการทดสอบ หลังจากที่ไปเปลี่ยนครีมมา ก็ไม่ได้เปลี่ยนครีมหรอก ก็คือไปซื้อครีมมาใหม่นี่แหละ แล้วก็อยากทำการทดสอบเหมือนกันนะคะ ก็เป็นครีมนี้ค่ะ ขอไม่บอกนะคะ เป็นครีมที่เรียกว่าเมล็ดองุ่น ช่วยให้ใบหน้าขาวใส เรียบเนียน ชุ่มชื้น ดูอ่อนเยาว์ทาก่อนนอนนะคะ ก็เช่นกันค่ะ เราทำการทดสอบเดี๋ยวนี้เลยสดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คอตตอนบัดป้ายไป ได้เท่าไหร่ป้ายไปนะคะ แล้วเราก็มีถาด อันนี้จะใช้เป็นถาดไข่ถาดอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไปน้ำฟอกๆเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะมาบอกเรื่องไฮโดรควิโนนคืออะไรนะคะ ก็ ไฮโดรคาวิโนนเนี่ยเป็นสารเคมีซึ่งเป็นที่นิยมในการนำเตรียมครีมที่ทำให้หน้าขาวใสในอดีตนะคะ เนื่องจาก ได้ผลเร็วกว่าไฮโดรคาวิโนนนะคะ ออกฤทธิ์ โดยการยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวหนังหรือที่เรียกว่าเมลานิน นะคะ ก็จึง มีผลทำให้ผิวขาวง่ายเอาง่ายๆนะคะ แต่ส่วนผสมของไฮโดรคาวิโนนนั้นเนี่ย ควรใช้กับผู้ที่มีปัญหาฝ้าหรือแบบพวกรอยดำจากสิวที่รุนแรงแบบ คือสิวแบบสิวรุนแรงอะเขาใช้คำว่าสิวรุนแรงไหมไม่มีที่ว่างความใสอะประมาณนั้น จะต้องมีเปอร์เซ็นต์ของตัวยาที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ในเวลาที่จำกัดนะคะ ไม่ใช้นานเกินไปเพราะมันจะสะสมนะคะ สะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็ไม่หยุดยาต่อไม่หยุดยาเองเพราะว่าจะทำให้แบบผิวหน้าคล้ำลงกว่าเดิมนะคะ แล้วว่านอกจากนี้นะคะ สังเกตปะไอคนที่มันหน้าขาวๆหรือมันใช้ครีมตามตลาดหรือที่มันไม่ผ่านมาตรฐานเงี้ย หน้ามันขาวไวมาก แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งซึ่งพอโดนแดดปุ๊บจะเกิดอาการแสบคันแสบ เกิดการระคายเคืองที่หน้าเยินค่ะหน้าแดง เพราะอันนี้นะคะเพราะว่าสารไฮโดรคาวิโนนเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับแสงแดดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า ทาครีมที่มีส่วนผสมของไฮโดรคาวิโนนแล้วไม่ทาครีมกันแดดเนี่ย ก็ฝ้าก็จะดำกว่าเดิมนะคะ ก็แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะไฮโดรคาวิโนนเนี่ยมันถูกสั่งห้ามใส่ในผลิตภัณฑ์แล้วเพราะว่าอันตรายมาก เครื่องสำอางทั่วไปเนี่ยห้ามมีเลยนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นครีมรักษาฝ้าโดยแพทย์เนี่ยแพทย์จะจ่ายตามความเหมาะสมอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลวิญญา ขึ้นอยู่กับความคิดแพทย์แล้วกันนะ แล้วก็ การใช้ครีมที่มีส่วนผสมของไฮโดรคาวิโนนที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์เนี่ยเช่นการหาครีมซื้อครีมทาฝ้ามาใช้เองหรือว่าไอ้ตลับละ150ที่มันอยู่หรือตลับละ50อะไรอย่างเงี้ยอาจก่อให้เกิดอันตรายในระยะยาวอะไรอย่างงี้ก็คือมันจะผสมแบบพวก ไอไฮโดรคาวิโนนเนี่ย มันมากกว่าที่กำหนดก็คือ 3-5% ฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้ผสมประมาณ ไม่เกิน 2% นะคะ แล้วทีนี้ก็คือไม่งั้นมันจะระคายเคืองต่อผิวไงคะ แล้วก็ ถ้ามันก็จะรักษาไม่หายพอมันเป็นฝ้าใช่ไหมรักษาไม่หายก็ทำให้เกิดโรคผิวหนังขึ้น มันจะเกิดตุ่มนูนบริเวณ โหนกแก้มแล้วก็ประมาณสันจมูกใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราทายามากกว่า 6 เดือนเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนของเนื้อเยื่อภายใต้ผิวหนังทำให้เกิดเป็นฝ้าถาวรที่เขาเป็นฝ้าหนาๆเป็นสีดำๆอะค่ะ ซึ่งอาจเกิดอาการผิวหนังที่การปรับตัวให้สร้างเม็ดสีมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเวลารักษาเรารักษานานมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องเลือกที่จะใช้เนาะ เพราะว่าของมาใช้กับหน้ากับตัวเรา เราก็ต้องตรวจสอบว่ามีอย.ไหม มี GMP ไหม มีมาตรฐานการผลิตไหม ผลิตดีไหม แล้วส่วนผสมมันเป็นยังไง เราแพ้ไหมนะคะ ก็ทดสอบที่หลังมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราจะสังเกต ครีมหรือว่าอะไรนะคะ ก็ให้เราสังเกตได้ว่าเครื่องสำอางที่พบอันตรายนะคะ ก็มักจะให้รายละเอียดบนฉลากไม่ครบถ้วนที่เอามาทดลองเมื่อกี้ค่ะ เช่นไม่ระบุแหล่งผลิตครั้งที่ผลิตและวันเดือนที่ผลิตนะคะ แล้วก็ เราต้องสังเกตฉลากเป็นอันดับแรกดูวันexpire นะคะ วันผลิตไหน วันล็อตไหน ผลิตไหน ฉลากที่ถูกต้องต้องเป็นภาษาไทยที่มีข้อความครบถ้วนนะคะ ได้แก่พวกชื่อและประเภทผลิตภัณฑ์ส่วนประกอบ วิธีใช้ชื่อที่แหล่งผลิตนะคะ วันเดือนปีที่ผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปริมาตรสุทธิที่ซื้อว่ามันเป็นกี่กรัมนะคะ แล้วก็อย่างที่สำคัญเลยนะคะสาวๆหรือหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ ไม่ควรซื้อเพราะคำโฆษณาค่ะ ไอ้พวกขาวไวขาววันเดียวโอ้ไม่หรอกค่ะ งั้นแอฟริกาใช้ก็ขาวหมดแล้วสิคะ ฉะนั้นเนี่ยก็เราไม่ได้กินหญ้านะคะ เราก็นิดนึงนะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ คืออันเนี้ยเขาบอกว่าไอตัวเนี้ยนะคะ ที่ทำการทดลองอยู่เนี่ยนะคะ ที่ทำการทดลองอยู่เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าแพ้พี่ยินดีคืนเงิน แต่ไอตัวนั้นนะเขาบอกว่ามันขาวไวกว่าหรืออะไรกว่านะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าครีมตัวนั้นชื่อว่าอะไรก็หลังไมค์มาคุยได้นะคะ ก็ทดสอบอยู่นะคะ มันจะขึ้นประมาณ5 นาที ประมาณ 5 นาที แต่นี้ไม่ขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าน่าจะไม่มีส่วนผสมของไฮโดรคาวิโนนนะคะ เพราะว่าไฮโดรคาวิโนนเวลาโดนหรือสารพวกเบรสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกผงซักฟอกง่ายๆเลยนะ มันก็จะขึ้นเป็นสีน้ำตาล แต่นี่ก็ยังไม่เห็นว่ามันขึ้นเนาะ ถ้าขึ้นยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นความรู้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับ หน้าแล้วก็ร่างกายของเราให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย